เก็บเห็ด เก็บเห็ดดำจ้ะพี่น้อง เห็ดดำขาส้มจ้า เอาไปตากแห้ง ตากแห้ง เอาไว้ลาบ เอาไว้ซุป เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านอีกรอบหนึ่งจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็เก็บเก็บเก็บก่อน ยังมีให้เก็บจ้ะพี่น้อง ยังมีให้เก็บ โอ้ แม่เจ้า โอ้โห สวยด้วยจ้าทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีวันจันทร์จ้า วันนี้ยายหยองก็เข้าป่าเหมือนเดิม ตามหาเห็ดเกาลัดจ้าพี่น้อง เกาลัด นี่จ้ะ หนึ่งดอก เกาลัดจ้า ดอกแรกแหกหมาน ทักทายทุกคนจ้าพี่น้อง ดอกสองจ้า ดอกสอง เดินจะเดิน หาเกาลัดจ้า วาย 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 พี่น้อง มาหาเห็ดเกาลัด มาเจอเห็ดผึ้งจ้า นี่ ทักทายทุกคนเลยจ้า ทักทายวันจันทร์จ้าพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้งของวันจันทร์จ้าพี่น้อง งามสุดๆ จ้า อุ้ย เจออีกดอกหนึ่งพี่น้อง เจออีกดอกหนึ่ง โอ้ มันๆ วันจันทร์จ้าทุกคน นี่จ้า ดอกตะมุตะมิจ้าพี่น้อง มาขึ้นรบแท้พี่น้อง อุ้ย น้ำ เกือบจะมองไม่เห็น ดูสิ นั่นแหละ ดอกตะมุตะมิ เกาลัดพี่น้อง เกาลัด อู้ ตอเห็ดผึ้ง เห็นบ่ แม่นหยังนี่ โอ้ เห็ดผึ้ง โอ้ย เห็ดผึ้งน้อยพี่น้อง ตะมุตะมิ เดี๋ยวๆ ยังหาก่อน นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกพี่น้อง สองดอก ดอกหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เอ้า ว่างหั้นก็คือยังเดินวนอยู่พี่น้อง ข่อยคือบ่เห็น โอ้ย ก็เดินวนอยู่แต่หม่องเก่าๆ นี่แหละพี่น้อง มันยังเห็นอยู่ นี่ ว่างหั้นข่อยก็เดินมาแถวนี้ นี่ แถวนี้ หม่องตอเห็ดผึ้งเน่าพี่น้อง โอ้ย จังใด โอ้ย เจ้าของเตะลุ่มอีกต่างหาก <laughs> งึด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 พี่น้อง งึดหลาย มันก็สิวนอยู่แต่หม่องนี่ล่ะ วนอยู่หม่องเก่าๆ นี่แหละพี่น้อง ไปบัดนี้ เดินวนอีกดิ โอ้ย แต่บ่สังเกตดีๆ บ่เห็นเด้นี่เนาะ ใบไม้มันบังพี่น้อง เอ้า สอดสายตาหาอีกพี่น้อง ถ้าเห็ดผึ้งมันออก มันจะออกใกล้ๆ กันจ้ะ โอ้ย นี่เด้ โอ้ โอ้ มายืนตรงตำตา มายืนมองเห็ดผึ้งซะด้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันมันมัน โอ้ย ปวดหัวเข่า เดินไกล ปาด นี่นี่นี่ มันละสีเหมือนใหม่ๆ เนาะพี่น้องเอ้ย อึบอึบ อุ้ย ยังบ่แก่พี่น้อง ยังบ่แก่จ้ะ ยังบ่แก่ แต่ก็เกือบจ้า เก็บเห็ดวันจันทร์ ใกล้จะสิ้นเดือนจ้ะพี่น้อง ดอกที่สองจ้า เห็ดผึ้งหวาน คิดว่ามันหมดแล้วพี่น้อง อึ๊บ อุ้ย เกือบจะแก่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เขียว ขาใหญ่ ขึ้นกลางถนนพี่น้อง กำลังขึ้น เห็ดผึ้งหวาน เก็บ นี่ ลูกเจี๊ยบ ลุ้นดอกนี้พี่น้อง โอ้ย แก่แล้วจ้ะพี่น้อง แก่แล้ว โอ้ ปาด ขาแม่ โอ้ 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 โอ้ย เสียดายเด้ ก็คิดว่ามันหมดแล้วเนาะ โอ้ ยังมีให้เก็บอีก โอ้ ขาซึงเป๊ะ เอาฟองน้ำออกอาจจะได้พี่น้อง โอ้โห ขาเริ่มเลย นี่พี่น้อง เอาฟองน้ำออกได้อยู่ แต่ก็เชิงแก่นั่นแหละจ้า ป๊าดพี่น้อง คิดว่ามันหมดแล้ว เห็ดผึ้งน่ะ ยังมีให้เก็บ โอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้ งามสุดๆ จ้ะพี่น้อง โอ้โห โอ้ย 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 มื่น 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 ขาแข็งปกเลยพี่น้อง ยายหยองคิดว่าเห็ดผึ้งหมดแล้ว อู้ ยังมีให้เก็บจ้า หาอีก หาอีก